สวัสดีพี่น้อง โอ้ ย่างเบิ่งบรรยากาศบ้านเฮายามมื้อเช้า เพิ่นปลูกมันอยู่ไฮ่ มันเต็ม ปลูกมันนะครับ ป่ามันพี่น้อง ว่างๆ ย่างลงไปเล่น ป่าไม้ยังอุดมสมบูรณ์อยู่พี่น้อง ต้นไม้ต้นตอก็ดี แต่ก่อนนั่นแถวนั้นเป็นป่าเบิด ก็ถางปลูกมันปลูก เฮ็ดฮั้วเฮ็ดสวนพี่น้อง โอ้ ต้นมะม่วง มะม่วงนะครับ บักม่วงไอ้หิมพานต์ไหม พอมันนั่นเขาก็เอาในมันขาย กิโลหนึ่งอะหลายบาทเนาะ แต่ก่อนก็ปลูกคือกันเด้พี่น้อง ต้นมะม่วงหิมพานต์ ฝั่งทางพู้น ปลูก ตอนนี้ขายไป <laughs> ปลูกเวลานั้นก็เก็บในขาย ฝั่งทางพู้นต้นไม้พู้น แต่ก่อนก็ปลูกไว้ 3-4 ไร่ ขาย <laughs> โอ้ย จั่งซี้ล่ะพี่น้อง อากาศบ้านเฮาก็ดี พู้นนะ มีแต่ต้นไม้ อันนี้ก็ต้นไผ่ ต้นไผ่ พู้นนั่นก็ต้นไอ้ อิหยังก็ไอ้ไม้สักนะครับ โอ้ย หน่อไม้บ่ต้องไปหาไกล นี่แหละ เก็บสับหน่อไม้แถวนี้แหละ แกง หน้าฝนก็เกิดอยู่ หน่อไม้ก็ดี ก็สับแกงหลายก็เลยบ่มี นี่หนึ่งหน่อ หน่อไม้นะครับ ปลูกไว้นำข้างเฮือนนี่แหละ หน่อไม้ก็ดี ทางนี้ก็มี มีกอหนึ่ง ขึ้นไว้เพื่อได้บังลม เวลาฝนตกเป็นฮ่มนะพี่น้อง ฝนตกก็พอได้ ยามมันลมมันก็ได้กันได้เนาะ ต้นไม้ก็ดี เพราะว่าช่วงหน้าฝนใหม่ๆ ลมแฮง โอ้ พร้าว มะพร้าวแห้ง แห้งถิ่มแล้วบ่ได้เฮ็ดหยังกิน ต้นมะพร้าว โอ้ มดแดง แม่ มดแดงแม่ อันนั้น ฮะ บักพร้าวนี่ติ โอ้ <laughs> แย่ไข่มดแดงเนี่ย พุ้นน่ะ มีแต่ฮังใหญ่ๆ ตรงๆ พุ้นล่ะ โอ้ เอา